เอาติดงัวมาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเสี่ยบอยครับมาได้ไงไม่รู้ครับนี่
หลงทางมาครับ
รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยนะ
ดู
โอ้
หลงทางมา
มายังไงนี่มาจาก
มายังไงไปยังไง
บุรีรัมย์นี่มาได้ไงนี่
โอ้
ใครมาส่งแล้วนี่นะ
ใครมาส่งไม่รู้อ่ะ
ใครอยู่แถวโน้นนี่ มารับตัวกลับบ้านเลยครับนี่เขามาได้ไงนี่รองเท้าไม่ใส่นี่ดู
โอ้ ยับเลย
มาถึงนี่เขาให้ซ่อมรถแล้วใช่ไหมเสี่ยบอย
มาถึงให้ซ่อมรถเลย ตายเลย
ช่างใหญ่มาเองช่างเสี่ยบอยมาเอง แล้วตอนเย็นนี่พาเสี่ยบอยไปเล่นสาวเนี่ยในเมือง
แถวสะพานหมด
<laughs>
ลอยไปเกียร์ลงอ่ะ ลอยไปเกียร์ลงก่อนนะ
เออไปเกียร์ลงก่อนก็ได้ลุง
ผมเขียนลงก่อนอะไรบ้างลุง
เกียร์ลงแล้วค่อยวิ่งออกมาเติมน้ำมัน
ไปลุงไป
เสี่ยบอยร้อนวิชาครับ
ไอ้ก็ขับเข้าไปดิ
เสี่ยบอยร้อนวิชาไปแล้วเนี่ย
โอ้ตรงนั้นไม่ได้ล็อกดีกว่า
ทำงานชาวบ้านมาเยอะเนี่ยมาทำงานในไซต์ครับ นี่เสี่ยบอยประจำคันนี้ครับ ไอ้คันขาวนะครับมันยกดำแล้ว มันไม่ค้างนะครับมันไหลลงเลยนะเวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันก็ลงเลยนะครับต้องให้ช่างเขามาดูก่อน เสี่ยบอยก็ต้องขึ้นขับคันนี้แทนนะครับวันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ น้ำมันไฮดรอลิกหมด เราไปเขี่ยดินลงก่อนนะครับ
ขาดไม่สูงเลยว่ะ
แอร์มันใช้ได้นะ
ราคาขาดไม่สูง
เหรอต้องตั้งใหม่อะ ไม่รู้ว่าเขาขับยังไง
เออแต่ว่ายังตีไฟ
<laughs>
พอเรียนมาเอาระบาดเอา มาเดี๋ยวไปไหน
ต้อนรับน้องใหม่ <laughs> เสี่ยบอยบรรลัยยนต์
ทำอะไรเนี่ย
ฮะเสี่ยบอยทำอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้
เช็ครถให้ผมเลย
<laughs> เสี่ยบอยครับไทยประดิษฐ์
อยากไหนครับ
นี่ลูกพี่ใหญ่แล้วก็มาสองมาได้ไงครับนี่คุณมากันยังไง ฮะ
นั่ง อะไรนะ อะไรนะ
<laughs>
นั่งฮอมาบ่
นั่งฮอส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัว หรือว่าตาม GPS มา
ทาง GPS มา ตริพามาบ่
สิริพามา ช่างบอย
อยู่บ่ล่ะจาน
อยู่ดอก เฮ้ยปิดบลูทูธ
ฮัลโหล
อยู่บ่หลังมันก็น้อยได้หน่อยเด้
ฮัลโหล ป๋าอยู่ไหม ป๋าอยู่ข้างนอกไหม
โอ้มาถึงก็เล่นเสี่ยบอยเลยครับทั้งสองคันอีกคันหนึ่งก็ยก <laughs> ยกดำขึ้นแต่ไม่มันลงเอง <laughs> เอา
กันนี่ก็ ลองนี่ลงกันเนาะจาน ลองนี่ลงบางมามัน
เออ
เข้าที่ไหนครับ ไม่รู้เขาจะเอาเพิ่มไง
ฮัลโหลครับ ครับ บุญยศครับ
บ่ยศดอกมันไหลแล้ว
ใช่
บ่ไหลบ่ไหล
โอ้เทคเตอร์ผมไม่เอาเลยผมไม่จับเลยเทคเตอร์
ใช่
เทคเตอร์ไม่จับเลยบอกไม่จับก็ไม่จับเลย
ไหลอยู่อ่ะ
หยุดคือเก่าอ่ะ
ก็บ่แห้งเนี่ยล่ะ
ไหนตามไม่ได้ซื้อ
บ่แห้งคือเก่าดอก
ตามไม่ได้ซื้อ
มันเท่าไปก่อน
ไม่รู้ไม่ต้องหาเลยน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
เดี๋ยวตอนเย็นยังเอาไปอัด
น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งแล้วต้องหารอไปไกล
คันหน่อยขึ้นรุ่นนี้เลยบอก
น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
แม่น
เนี่ย
แล้วรอดที่ไหน
ไอ้น็อต ไอ้ตรงนั้นน่ะปากลูกแก้วลองยกขึ้นใหม่เอาน็อตใส่เนี่ยมันไม่หยุด
ไม่ต้องหารอด
ได้ป่ะลูกพี่
มันไม่งับอีกแล้ว
ก็ยศอยู่ว่ะแต่ว่ามันก็
บรรเทาไปก่อน
แต่ว่ามันก็ยังบ่ปานใด
เออแต่มันไหลโพดอันก้อนอันนี้
ไม่รู้มันตัดสาย นี่มันก็ไหลอยู่แต่ว่ามันก็ บ่ปานใด
แล้วตอนเย็นยังถอดไปอัด
ไอ้น็อต ตัวบิดมันหาย
ไม่รู้ไม่ต้องหาเลยน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
นับแล้ว
ตามฝากเลยก็จบแล้ว น้ำได้น้ำเหรอ
นี่น้ำกองน้ำอยู่หน้าประตู
เนี่ยตามโทรหารอดแล้วกลับมาอีก
เขาเล่นเสี่ยบอยซะแล้วครับมาถึง จับกุญแจก่อนเลย
เป็นวัน ถึงกับกุญแจเลยครับ
มาถึงก็จับกุญแจเลยครับเสี่ยบอย
โอ้
<laughs>
จานโซนมาถึงจับ control บ่
นี่จับ control มาถึงเล่นคันเล็กก่อนเลย <laughs> ขอพับได้ไหม <laughs>
กลับไปขั้นใหญ่ครับ
เออ จับคันเล็กนี่คนละอย่างเลย
ตัวอย่าง
เขาซอกเข้ามุมได้ตลอด
แต่มันยังไม่เข้ามือหรอก
สบาย งานสบายสบาย จอดนอนอย่างเดียว
งานสบายสบายชิว
เนี่ยถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จอดนอนรอเขามาสั่งงานอย่างเดียว นี่อย่างเสี่ยบอยนี่ก็
ตัวเตะมา
<laughs>
ไอ้ของนายอยู่ไหนเดี๋ยว
นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
แบง
นี่ครับคันนี้เสี่ยบอยจะขึ้นนะครับ ริมมันหลุดนะครับริมขาดไปหาซื้อริมอยู่นะครับ นี่ครับ เสี่ยบอยนะครับประจำคันนี้นะครับ แต่เสี่ยบอยไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนนะครับ นี่ครับเสี่ยบอยขึ้นคันนี้ครับ โอ้เพชรครับ เพชร เสี่ยบอยเขาทำอะไร
ขับรถยังไงมันเปิดจมูกเลย
นี่บ่นแล้วเสี่ยบอยบ่นแล้วครับ จกแตก
ขับรถยังไงปวดจมูกเลย
<laughs> เช้ายันเที่ยงยันเย็น
โอ้
<laughs> มาเขามาประเดิมแล้วประเดิมเสี่ยบอย นี่ครับเสื้อก็ใหม่เห็นไหมกระจกก็ให้ใหม่ด้วยเห็นไหม โอ้โห ดูคนขับไมคโครเราครับนู่นครับเสื้อนี่ สีแสด สีส้มเลยเด่นกว่าเพื่อนเลยนะนี่ไปเข้าแถวตอนเช้าแล้วเข้าเป็นทีมเลยนะนี่ <laughs>
เจ้าให้เวลาอะไรเนี่ย
ถ้ามันแตกวันนี้แหละไปซื้อกระจกกัน20 บาท
ถ้าแต่ไอ้มัดนี่ก็ให้เราหอยข้อเราไว้ มันแตกไอ้มัดนี่ให้เราหอยข้อเราไว้เลย
อืม
ต้นมือนี่บอก
เมื่อวานมันก่อนนั่น
ขับรถเลยบ่มันลงไปบ่ได้เสียคนก็ได้
โอ้ยนี่เห็นบอกไม่ได้คนงานเลย
นะเห็นไหมเนี่ยผลงานเนี่ย เห็นไหมผลงานเนี่ย
โอ้
สังกะสีแคมป์นี่พังหมดแล้ว
บ่อยากสิว่าโอ้จังว่า
รักเซอร์ไพรส์อยู่หน้ามอเตอร์ไซค์งานกับ
<laughs>
คนงานวันนี้แหละ
อัน น็อตมันมีตัวเดียวว่ะ
เอา มันเห็นว่าตัวเดียวดิ
เออ มันให้ตัวเมียมาตัวเดียวว่ะ
นี่ดิ
เออ
อ้าว สงสัยมันต้อนรับเสี่ยบอยมาใหม่
มากเลยว่ะ
<laughs>
มากแต่เสาเลย
ก็ต่อขึ้นอีกดูแบบ
โอ้ยซ้ำนี่ก็
โอ้ยพอแล้ว
ฮะ
ซ้ำนี่ก็
พอแล้ว
มันบ่รอดหรอก
มันบ่ไหวบ่
มันไม่ไหวเครื่องมันเล็กเครื่องมันร้อยเท่าไหร่145มั้งนี่
ที่ด้านนี้เดี๋ยวข้างข้างบ่สิ
ฮะ
ข้างบ่สิตัน
ไหน
แต่ละรอบนี่คนนี้บ่ฮอด
บ่ฮอดหรอก
บ่ให้ถึงหรอก
ประมาณ6-7 ตันละ แต่ต้นขึ้นเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ารถมาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวให้เอาไปเอาดูแอร์ให้เขาดูแอร์เย็นบางทีก็เย็นบางทีก็ไม่เย็น
โอ้น้ำยาแอร์เบิดแล้วล่ะจาน ต้องห่วงหรอก ไปเลี้ยวทางไปไหนล่ะ
โอ้ย
โอ้ยบ่ลงนะ
โหลดโหลดโหลดไล่เบาไล่เบา
ไปบ่ ฮะ ไม่เกินบ่ เอาสิเนาะ เดี๋ยวล็อกเลย ตัวป๋าเราขาแรกนะ
<laughs>
ป๋าเราขาแรกเนาะ
อยู่ได้กี่วันนี่บ้านนี้ช่างบอย
ให้เวลาน่าจะไม่เกิน1 เดือนหรอก
<laughs>
อันไหนอันนี้บอก
เออเอานี่คนอยู่นี่คนอยู่ประจำมันรู้นี่
ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สูงสุดอาทิตย์นึง
<laughs>
รถขับรถฝีมือเลย
ฝีมือฝีมือ
เมื่อย
ฝีมือใช่ไหม ฝีมือไม่มี
ฝีมือเราบ่พอนะเราบ่มาเลย
เออ
ก้าวเลยว่ะ
กาวเลย
คอยนั่งน้ำเล่าเลยคอย ใจคอยเลยมัน
จะโดดของรถว่ะ
ประตูเนี่ยคอยเราต้องเปิดเลย
นี่ถ้าตอนนี้บ่หันนอนนี่ตกเลย
<laughs> นี่ดิมือหนึ่งอ่ะ
คนร้อยเอง
นี่ดิอันนี้ก็เอานะนี่
เอาแล้วบ่
เมื่อวานนี่ให้มาเทกองนี่เนี่ย
บ่
มาเทกองนี่เนี่ยเห็นไหมนี่ เออเนี่ย เมื่อวานนี้
ไปอันเด็ด
<laughs> ยังมีรอยร้อยเลยนี่
เบิ่งไปเบิ่งรอยล้อกันเลยนะ
<laughs> เรเดียนหน้านี่มีคันเดียวแล้วเนี่ย <laughs> เขาบอกแล้วเขาสร้างวีรกรรมมาเยอะ
มีไฟบ่
มีทำไมไฟอ่ะนั่นดิ นั่นเลยหอยอยู่หันเลย
ฟังนะครับว่าสีวัสดุ
เดี๋ยวตอนเย็นนี่เราต้องสอบถามเสี่ยบอยแล้ว
ทำไม
ว่ามาทำงานจะเป็นยังไงวันนี้เราจะปล่อยให้ขับคันขาว
อย่าพาสร้างวีรกรรมเด้อ
เออ อยากจะสร้างวีรกรรมนะ
มันมีประวัติหรอก กันห้องก็กันเหยียบเป่าแล้วไปเป็นไปไป ดีใจอ่อนไหล รถมันมีเบรกอยู่ เหยียบไปเบรกกัน
อ๋อ ซุปเปอร์ร้อยนะ ซุปเปอร์ร้อยรถบ่ร้อยหรอก
<laughs>
นี่นะเครื่องลอยลอยที่
145
แม่น175วะ
บัว ห้า ห้าตัวได้ปะ JO 5 5 5D บอกให้ 5E เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ